เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆ คนยังอยู่กับผม coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือซื้อดีไม่ซื้อดีของ Devil May Cry 5 ครับ หลังจากที่ผมได้เล่น Devil May Cry 5 จบลงไปนี้นะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวผมก็คือ Capcom ได้ค้นพบแล้วก็บรรลุหลักการอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยได้สะท้อนออกมาในผลงานเกมระดับ Triple A หลายๆเกมย้อนหลังไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ของทางค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Resident Evil 7 Monster Hunter World Mega Man 11 Resident Evil 2 Remake หรือ Devil May Cry 5 ก็ตาม สิ่งที่ Capcom ได้เรียนรู้ซึ่งมีอยู่ในรายชื่อเกมทั้งหลายที่ผมได้ไล่เรียงไปนั้น ก็คือความเข้าใจในเกมที่เคยประสบความสำเร็จของตัวเองในอดีตอย่างลึกซึ้งว่ามีแก่นแท้มีรากเหง้าหรือที่มาอย่างไร และจะนำเอาเกมเหล่านั้นกลับมาสู่ตลาดเกมในยุคปัจจุบันได้อย่างไรให้ประสบความสำเร็จ คือถ้าจะให้พูดตรงๆ เกมแอคชั่นตามสมัยนิยมของเรามันเปลี่ยนไปครับ อธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆเลย ในปัจจุบันเกมแอคชั่นที่เป็นเทรนด์และได้รับความนิยมจะเป็นรูปแบบของ Dark Souls ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำว่าทำไมการกลับมาของ Devil May Cry 5 ถึงยอดเยี่ยมเป็นพิเศษ เพราะมันไม่ใช่gameplay ของยุคสมัยครับ สังเกตได้จาก God of War ที่เกิดขึ้นตามหลังแต่ว่ามีชื่อเสียงใกล้เคียงตีคู่กันมาในช่วงเวลาหนึ่ง ผมจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบกันนะครับ การกลับมาสู่ยุคปัจจุบันของ God of War พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ต้องปรับปรุงระบบต่างๆของเกมจนแทบจะไม่เหลือเค้าโครงเดิมในสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นมาก่อนเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่หรือไม่ดีหรือเลวร้ายอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมในใจผม แล้วก็ได้รับรางวัลอะไรมาต่างๆ มากมาย แต่ในขณะเดียวกันนั้น Devil May Cry เข้าใจดีว่าตัวเองเกิดมาจากอะไร แล้วเป็นอะไร และตอกย้ำจุดแข็งของตัวเองให้หนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้น โดยแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยแม้แต่น้อยครับ ถ้าเราพูดถึง Devil May Cry เนี่ย สิ่งที่ผมจะนึกถึงก็คือการที่มันเป็นเกม Hack and Slash นะครับ ที่มีแอคชั่นประเภทแบบ Over the Top กับตัวเอกที่มีมาดยียวนกวนประสาท ผมมองว่า 2 อย่างนี้เนี่ย เป็นเสาหลักของซีรีส์ที่ช่วยค้ำให้มันมีความโดดเด่นและเป็นตัวของตัวเองเสมอมา Action Over the Top หมายความว่าอะไร ถ้าใครได้ดูgameplay หรือ cutscene ของเกมในซีรีส์นี้ เราจะรู้สึกได้ถึงความเวอร์ครับ เวอร์วังอลังการทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ดีไซน์มาเพื่อปั้นให้ตัวละครในเกมเนี่ยมันเท่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกจากไตรภาคแรกอย่างดันเต้ซึ่งสร้างฐานแฟนเอาไว้มากมายนะครับลีลาในขณะต่อสู้คำพูดคำจาบทสนทนาทุกอย่างบอกตัวตนเขาอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นตัวละครที่ฝีปากกล้าพอๆกับฝีมือ ซึ่งมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนยังจดจำเขามาได้จนถึงทุกวันนี้ และความเวอร์วังที่ผมว่าเนี่ยมันก็ยังส่งต่อให้พระเอกคนที่2อย่างเนโร่ด้วยนะครับแม้จะไม่มีความกวนประสาทมากเท่าดันเต้ในภาค 4 ที่เขาปรากฏตัวมา แต่ในภาคนี้ตัวเนโร่ก็ดูจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะพังมากขึ้น เกมมีธีมชัดเจนที่ว่ากันด้วยเรื่องนรกสวรรค์นะครับ แล้วก็การต่อสู้กัน ซึ่งมันช่วยสร้างบิวทุกอย่างทั้งดนตรีที่เป็นเหมือนกับร็อกกระแทกกระทันแล้วก็ฉากหลังที่ดูเหมือนแนวแบบกอธิกอะไรแบบนี้ มันช่วยหลอมรวมให้ทุกอย่างที่ผมว่ามาเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆ เริ่มต้นสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือต้องขอชม RE Engine ครับ Devil May Cry 5 ถือว่าเป็นเกมที่ 3 แล้วที่ใช้ตัว Engine ตัวใหม่ตัวนี้หลังจาก Resident Evil 7 และ Resident Evil 2 Remake ซึ่งมันทำให้ผมเห็นว่า Engine ตัวนี้เป็น Engine ที่มีคุณภาพและความยืดหยุ่นสูงมากๆ คุณสามารถที่จะสร้างเกมที่มีสไตล์ไม่เหมือนกันเลย แต่ยังคงรักษามาตรฐานทั้งเรื่องความงดงาม และปรับใช้งานได้ Resident Evil 7 เป็น First Person Resident Evil 2 เป็น Third Person Devil May Cry เป็น Hack and Slash กราฟิกของทั้ง 3 เกม บรรยากาศของตัวเกม ไม่มีอะไรที่ผมจะตำหนิเลยสักนิดเดียว Facial Animation ของตัวละครนะครับ Capture มาอย่างดี ในขณะเดียวกันเราก็พบปัญหาเช่นเรื่องของมุมกล้องและการ control โดยรวมๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกแย่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าในบางจังหวะมันทำให้เกิดการควบคุมที่ไม่แม่นยำขึ้นได้ ในส่วนของเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยต้องบอกว่าแนะนำให้ถอดสมองของคุณออกครับ แล้ว enjoy มันในสิ่งที่มันเป็น เกมนี้เขามีจุดเด่นเรื่องการขายมาดอันยียวนของตัวละครและฉากแอคชั่นเวอร์วังอลังการ ซึ่งถ้าคุณชอบ2อย่างนี้ ตัวเกมตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่ถ้าคุณคาดหวังเนื้อเรื่องที่มันมีที่มาที่ไป หรืออย่างน้อยแค่สมเหตุสมผลเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าเกมนี้มันอะไรของมันวะ มันแทบจะไม่ได้สร้างมาเพื่อการนั้นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปนะครับ นั่งดู cutscene ไปดูมันเล่าเรื่องก็รู้สึกว่าเฮ้อได้เหรอ คือทำอะไรของพวกมึงเนี่ยพิสดารหลุดโลกไปเลยนะ ผมไม่รู้จะหาคำจำกัดความมันยังไง มันคือความบ้าบออะแต่ว่ามันดีอะคือไม่ต้องหาเหตุผลครับ เอามันอย่างเดียวฮะ ส่วนถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ gameplay นะครับ gameplay ของ Devil May Cry 5 เนี่ยถือว่าดีไซน์ออกมาได้ ค่อนข้างดีมาก เริ่มตั้งแต่การที่มีตัวละครเอก 3 ตัวให้เราสลับเล่น โดยแต่ละตัวมีระบบการต่อสู้ที่ลึกซึ้งแยกเป็นเอกเทศไม่เหมือนกันเลย ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆ ทั้ง 3 สามารถถอดออกมา แล้วไปสร้างเกมที่มีตัวคนคนนั้นเป็นตัวเอกได้ด้วยตัวคนเดียวเลยนะ ระบบการต่อสู้ของพวกเขาแน่นพอลึกพอที่จะ carry ตัวเกมได้ทั้งเกมแต่นี่เขาเอา 3 ระบบการต่อสู้มาใส่ไว้ในเกมเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มมาก ถ้าไล่ตามลำดับความยากง่ายในการเล่นนะ ตัวละครใหม่อย่าง V จะเล่นค่อนข้างง่ายที่สุด เพราะเขาจะเป็นเหมือนแบบนักเวทสาย summoner นะครับ ก็จะมี summon ตัวอีกา summon เสือ แล้วก็ summon ยักษ์โกเลมเอาไว้ช่วยต่อสู้ได้ โดยที่ตัวเองเนี่ยหลบอยู่ในแผงหลังไม่ต้องเข้าไปปะทะกับอะไรตรงๆ ถึงแม้ว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาจะถอยมาข้างหลัง แล้วก็เหมือนกับเรียก summon ออกไปสู้ แต่ก็สามารถที่จะต่อ combo ที่ยาวและสวยงาม ซึ่งเป็นหัวใจหลักของซีรีส์นี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครต่อมาน่าจะเป็นเนโรที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร standard มีลูกเล่นมากในระดับหนึ่งพลิกแพลงได้พอสมควร คือไม่ว่าจะเป็นตัว mechanic ของปืนนะครับ ดาบ แล้วก็แขนกลของเขาในภาคนี้ ที่จะต้องเอามาใช้สอดประสานร่วมกัน อาวุธแต่ละชิ้นเนี่ยมันมี mechanic ซ่อนอยู่ข้างในเป็น step 2 step 3 เสมอ ปืนเนี่ยนอกจากใช้ยิงธรรมดามันสามารถที่จะชาร์จได้ ดาบ นอกจากเราจะต้องมานั่งจำ combo เรายังต้องมาคอยห่วงเรื่อง Exceed นะครับ ก็คือดาบของเนโรมันจะเหมือนมีเป็นปลอกมอเตอร์ไซค์ให้เราบิดแอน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 เข้าไปนะฮะ มันก็จะช่วยเพิ่มความรุนแรง ในเรื่องแขนของเนโรซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดเด่นของภาคนี้ เท่าที่ผมนับคร่าวๆได้เหมือนจะมี 12 ชนิด แล้วแต่ละชนิดใช้งานได้ 2-3 แบบ แล้วความสามารถของแขนแต่ละแบบไม่เหมือนกัน เมื่อมันนำมาประกอบใน combo อย่างที่ผมบอกไปโอ้มันเยอะมาก แต่ถ้าคุณคิดว่าเนโรปวดหัวแล้ว คุณไปเจอดันเต้ครับ ดันเต้เป็นตัวละครที่วิจิตรพิสดารที่สุด มีอาวุธให้ใช้ในมือเยอะมาก ผมไม่อยากจะบอกจำนวนนะ เพราะมันอาจจะเหมือนเป็นการ spoil นะ แล้วยังสามารถเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ได้อีก 4 แบบ แล้วคุณลองจับ combination คู่กันเอาเองแล้วกันว่าสไตล์การต่อสู้ที่ 1 คู่กับอาวุธระยะประชิด และอาวุธระยะไกลรวมออกมาเป็นอะไรได้บ้าง แล้วการที่คุณจะดึงความสามารถเอาตัวละครทุกตัวออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรพยายามที่จะผ่านระดับความยากที่สูงขึ้นของเกม หรือเพื่อที่จะเก็บ trophy หรือจะท้าทายตัวเองต้องการที่จะต่อ combo เก็บ rank Triple S ให้ได้มากที่สุดเคลียร์ทุกฉากด้วยความ perfect ที่สุดก็ตาม มันทำให้ Replay Value ของเกมสูงมากครับ ต่อให้คุณจะสามารถจบเกมได้ด้วยระยะเวลาแค่ 10 ชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้น คุณจำเป็นที่จะต้องเล่นเกมซ้ำๆเพื่อปลดล็อกความสามารถของตัวละครทุกตัวผ่านทางเงินซึ่งเป็น Red Orb นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบอกว่าใช้เปลืองมากๆ ใช้เยอะม มากๆ และเมื่อเรามาพูดถึงเกี่ยวกับระบบ economy ของเกมแล้วเนี่ย ผมก็มาขอแตะเรื่อง Micro Transaction ของเกมสักเล็กน้อย ผมได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนบอกว่า Devil May Cry 5 มีระบบ Micro Transaction ที่เลวร้าย ฉลาดแล้วก็เนียนที่สุดเกมหนึ่งเท่าที่ผมเคยเจอ โดยปกติแล้วเนี่ย ระบบเติมเงินเนี่ย จะใช้การได้ดีกับเกมที่เป็น Multiplayer แต่ Devil May Cry เป็นเกม Single Player ก็ไม่เชิง Single Player ซะทีเดียวมันมีภารกิจที่เป็น Co-op แต่แทบจะไม่ได้เล่นด้วยกันเลยนะ ต่างคนต่างเล่นก็ว่าได้ แต่เอาละนั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ 1 เขาสามารถที่จะใส่ระบบเติมเงินเข้ามาในเกมที่เป็น Single Player ได้อย่างมีเหตุมีผลและสอดรับกับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง เพราะเงินของเราเนี่ยถูกเอามาใช้ซื้อแขนของเนโรด้วย อย่างที่เรารู้กันว่าเนโรใช้แขนจักรกล จริงอยู่ว่าในฉากที่เราเล่นเราสามารถที่จะเก็บเอาไอเทมชนิดนี้ซึ่งมีหล่นอยู่กลาดเกลื่อนทั่วไปได้ แต่เราไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันให้แขนอะไรเรามา เจ้าแขนตัวนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ใช้แล้วหมดไปด้วยครับ คือการที่แขนจะแตกเนี่ยมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกัน ถ้าคุณชาร์จแขนเพื่อใช้พลังพิเศษ มันจะระเบิดทันทีหลังจากใช้พลังพิเศษนั้น ถ้าคุณสละแขนตัวเองโดยการกดระเบิดโดยตรง มันจะสร้างความเสียหายจำนวนมาก หรือใช้หนีในสถานการณ์คับขัน แต่คุณจะเสียแขนไปหนึ่งเลยทันที สมมุติว่าพกแขนไปสู้บอสหลายต่อหลายอัน แล้วเอาไปใช้จนหมด แล้วปราบบอสไม่ผ่านตาย เมื่อคุณ restart ที่ checkpoint ใหม่แขนที่เสียไปแล้วเสียไปเลยด้วยครับ อยากได้อีกต้องซื้อเพิ่มเอง คุณสามารถที่จะเติมเงินเพื่อซื้อมันมาสต็อกได้ เท่าที่คุณต้องการครับ เรามาดูตัวละครอย่างดันเต้กันบ้าง ดันเต้มีอาวุธอยู่ชิ้นหนึ่งที่สามารถใช้โจมตีศัตรูได้ด้วย Red Orb ครับ คุณเอาอาวุธชิ้นนั้นมาใช้เนี่ย คุณจะโจมตีศัตรูด้วยเงินที่คุณมี ว่ากันง่ายๆเลย เอาเงินมาเป็นกระสุนครับ ไม่ฉลาดไม่อัจฉริยะจริงๆ ผมเชื่อว่าคิดระบบนี้ออกมาไม่ได้ จากที่ผมเล่ามานะครับ หลังจากที่ทุกคนฟังอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมระบบเติมเงินเกมนี้ มันถึงได้แย่ขนาดนี้ ผมกลับมองว่านี่แหละคือจุดที่ยอดเยี่ยมของระบบการเติมเงินของ Devil May Cry เพราะคุณไม่ต้องเติมก็เล่นจบได้ ถามว่ามันไม่แฟร์หรือเปล่า มันแฟร์ครับ เพราะในฉากมีให้เก็บ และคุณก็สามารถเล่นเกมจนจบได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเติมเลย ถ้าฝึกฝนมากพอเล่นซ้ำเล่นย้ำมากพอแกะจังหวะบอสถูกจังหวะนี้ฉันต้องหลบ จังหวะนี้ฉันเข้าโจมตีได้ ใช้ความชำนาญเข้าสู้ คุณผ่านได้แน่นอน คุณจบได้แน่นอน อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันนะครับ ว่าโดยปกติเวลาผมทำซื้อดีไม่ซื้อดี ผมจะไม่ให้คะแนนรีวิวนะครับ ผมจะให้เป็นเกรดข้ามสำหรับเกมที่แย่จริงๆ รอสำหรับเกมที่พอใช้ได้ แต่จะไม่คุ้มกับเม็ดเงินที่เสียไปในตอนนั้น ซื้อสำหรับเกมที่ดีและซื้อสิครับรออะไรสำหรับเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ Devil May Cry 5 ถ้าคุณเป็นแฟนซีรีส์ Devil May Cry ซื้อสิครับรออะไรครับ เกมนี้คุ้มสุดมันสุด ฟินสุด หลายๆ คนรอภาคต่อของซีรีส์หลักมาเป็น 10 ปีนะครับ คราวนี้ได้สัมผัสกันเต็มอิ่ม เป็นเกมที่ควรจะซื้อเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้าคุณชอบเกม Hack and Slash สไตล์แบบนี้ เกมมีกราฟิกที่สวยงามดีมาก มีระบบการต่อสู้ที่ดีมากๆ ดนตรีประกอบก็เดือดนะครับ เร้าใจมันสมกับธีมของเกม ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกตัวหนึ่งของค่าย Capcom เลยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนจากเว็บไซต์ Patreon ระดับปีศาจคุณต้น และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนในลำดับชั้นอื่นๆ ทุกท่านด้วยครับ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีผมครับ